แสดงอันนี้คือของไหนเนี่ยชอบไหม
เฮ้ยเปลี่ยนชอบ
ลูกเซอร์ไพรส์ก็ซื้อให้เย้ หนึ่งสองสาม iPhone vs Vivo จับอะไรอันนั้น
จะเอาไหนเอานั้น
เอาอีก
โอ้
สวัสดีครับวันนี้พวกเราช่อง fadsayong Channel
สวัสดีครับวันนี้พวกเราช่องแฝดสยอง Channel ครับผม
นี้เราจะพูดไวๆเลย
วันนี้เป็นวันเกิด
ของแม่
คุณเสด็จแม่เรา
ใช่
วันนี้เราก็จะมีของขวัญให้แม่
ใช่แล้วกลับมาจากปทุมจะเอาของขวัญมาให้แม่ก็อยู่ระยอง
ใช่ ใช่แต่เรา ว่าจะให้คืนนี้เดี๋ยวไปกินข้าวนอกบ้านแล้วให้คืนนี้
ก็
ตอนนี้เราอยู่ที่ระยอง
ของขวัญเราคืออะไร
เอาของ
อ่ะ
มีอย่างแรกกระเป๋าอันนี้คือของไหน
อันนี้ได้ซื้อให้แม่
ก็ไม่มีอะไรก็รอดูว่ามันคืออะไรแบบไหนใช่รอดูแล้ววันนี้เรามีเกมให้แม่เล่นจะมีนี่กล่องโทรศัพท์
รอ ให้ สองกล่อง
2กล่อง
เป็น vivo
vivo กับ iPhone 12
กับ iPhone 12 vivo กับ iPhone 12
vivo กับ iPhone 12แต่ไอ้ในกล่องเนี้ยมีโทรศัพท์จริงแต่กล่องเนี้ยไม่มี
อันนี้มีโทรศัพท์ vivo จริงๆแต่นั่นไม่มี
จริง แต่อันเนี้ย
มีเป็น
มีเป็นอันนี้
เงินสด 100,000 บาท
100,000 บาท
ซึ่งผมคิดไว้แล้วแหละว่าจากการคำนวณคือแม่เป็นคนที่บอกว่าแม่ใช้
ใช่
iPhone ไม่เป็น
ใช่เราก็เลยเอาอย่างนี้แหละยังไงแม่ก็ไม่เลือก iPhone
ถ้าสมมุติว่าแม่เลือกอันนี้ แม่ก็เอาเงินไปแต่เนี่ยแม่ก็ไม่ได้แค่นั้นจบ
ใช่แต่เชื่อดิแม่อยากได้ทั้งสองแหละเอาความเป็นจริงอ่ะ
คือตอนเนี้ยแผนเราจะสำเร็จก็ต่อเมื่อแม่ต้องเลือกอันนี้แล้วเราเอาเนี่ยมาเปิดให้แม่ดู นี่แม่ไม่เลือกอะครับอะไร
ไม่เอาจริงแม่เลือกแน่นอนอันเนี้ย
ใช่อันนี้แม่เลือกอยู่แล้ว
แต่สมมติถ้าอันเนี้ยเป็นโทรศัพท์ iPhone 12 จริงอ่ะแม่จะไม่เสียดาย แต่ความจริงคือในเนี้ยคือเงินแสน
เงินใช่
แล้วเปิดนี้ปุ๊บพอเปิดเนี้ยแม่จะอยากได้สองอัน
จริง
จริง
เรามาดูดีกว่าว่าแม่จะแสดงอาการยังไง
ใช่แล้วรออย่างนี้อาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ไปเจอกันที่ร้านเลย
ใช่
นะร้านอาหารใช่ โอเคเดี๋ยวไม่มีอะไรมากคลิปนี้รอดูครับว่าแม่จะเลือกอะไร
ไม่มีอะไรมากไป
Let's go
ข้าวสวยมากเลยกินก่อนแล้วกันนะ
เนี่ยครับ อาหารเต็มโต๊ะตอนนี้
จริงอร่อยมาก
ทุกคนนี่คือเจ้าของวันเกิดนะคะ มีความเปลี่ยนชุด
ไม่เหมือนเตรียมกันมานะสองคนเนี้ย
ไม่ได้เจ๊ยบ
กลัวเขาไม่รู้เป็นแม่ลูกกัน
เราไม่รู้เลยว่าเป็นพ่อลูกกัน
แม่ตาทำไมอ่ะ
กลัวไม่รู้หรอกว่าเป็นแฟนกันนี่
กลัวไม่รู้เลยว่าโสด
นะ
โอ้โหใครนั่งอ่ะ
ไม่มี
มีแก้วน้ำด้วยเนี่ย
นะ
มี
เดี๋ยวมีมานะเดี๋ยวมีมาแต่ไม่บอกนะ
ไปเข้าห้องน้ำ
ไปเข้าห้องน้ำ
จะเห็นท้ายคลิป แม่อายุเท่าไหร่แล้ว
เลขเบิ้ลเลขเบิ้ล โอเค
55นั่นยายแล้วเป็นเพื่อนยายแล้วแหละ
เลขเบิ้ลเลขเบิ้ล ปีนี้เลขเบิ้ล
แล้วคนข้างๆอายุเท่าไหร่คะ
คนข้างๆอ่ะ แม่ก็ถามคนข้างๆอยู่เท่าไหร่
คนข้างๆอายุเท่าไหร่
ดูยายดูยายชูนิ้ว
ดูถามป้านี่เท่าไหร่นะ
แล้วคนเนี้ยอายุเท่าไหร่อ่ะ
ต้องทำใจทำการเวลา
24
24โอ้เวอร์มาก คนนั้นน่ะ
วันนี้
คนนี้คนนี้
คนนี้โสดค่ะจีบได้ ทิ้งไอจีไปแล้วตึ้ง
14นะ14
หมดแล้ว คิดว่ายังเอามาไม่หมด
เอาปะ
เอารถเอารถลุยเลยลุยเลย
ไม่ต้องดูเยอะเดี๋ยวมีคนมากินตาม
ตอนนี้ครับ เป็นศึกระหว่างบาสกับเฟิร์สนะฮะ
3 ตัว 100
ฮะ คือจะแข่ง PUBG กัน แล้วก็ถ้าเฟิร์สยิงบาสได้กี่ตัวก็ตัวละ30 บาท ก็ limit คือ10ตัว ถ้ายิงได้10ตัวก็คือ300นี่คือสปอนเซอร์หลักนะครับ คนละ10คนละ100
มาหลังคอนทางไหน
นี่มันเกิดแม่จริงไหมเนี่ย นี่ครับ
มาทางนี้
ดูฝีมือนี่ฮะ ดูฝีมือ
ทางไหน เนี่ยชิ้นบนสุดอ่ะ
โอ้โห ไอ้บาส1 kill ไปแล้ว เฟิร์สตัวละ30 บาท เอาหน่อย กินอยู่คนเดียวแหละ
No no no
โอเคเรามารอดูว่าเฟิร์สจะได้เท่าไหร่
อันหนึ่ง
รอดูกัน โอเค ตอนนี้เราก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อย แต่เราตัดสินใจว่าคุยกันที่ร้านแล้วแสงเหมือนว่าเราแสงไฟในร้านมันไม่สว่างอะถ่ายออกมาก็คือไม่สวยตอนแรกก็กะจะให้ที่ร้านแหละไฟมืดปุ๊บก็คือเอามาเซอร์ไพรส์ที่บ้านดีกว่า
ใช่
ตามที่เราบอก
แสงมันเหลือง
แม่กลับมาปุ๊บตอนนี้เราถึงบ้านก่อนแม่กลับมาปุ๊บเราจะให้เลือกเลย ก็คือเราก็จะยื่นให้เลยว่า
ระหว่าง iPhone
iPhone กับ Vivo แล้วก็จะมีของขวัญไหนที่ไหนจะให้ด้วยปกติคือของพวกเนี้ยคิดไว้ว่าจะไปเซอร์ไพรส์ที่ร้านถ่ายที่ร้านจบเลย แต่ไฟมันไม่ได้แสงมันไม่ได้ก็เดี๋ยวมาจบที่บ้านแล้วกันทุกคนเดี๋ยวรอดูว่าแม่กลับมาปุ๊บ
แม่จะเลือกอะไร
ใช่ก็เรียกแม่มาเซอร์ไพรส์เลยอะไรเงี้ย
ถ้าแม่เลือกเงินก็เอาเงินไป
แม่ไม่รู้
แต่ถ้าสมมติแม่เลือกไอ้กล่อง iPhone
ถ้าเลือกได้อันไหนก็คือเอาอันนั้นไปโทรศัพท์ถ้าแม่ไม่เลือกเงินโทรศัพท์เราก็ไปขายเอาเงินคืนจบแค่นั้นสั้นๆขายได้ก็ของใหม่มือหนึ่ง
ขายได้ด้วยเหรอ
ไม่เหมือนไม่เหมือนช่องอื่นเนาะที่ไม่ให้คู่ไม่เหมือน
ไม่
อ๋อเกมคือเกม
โอเค
คิดจะเล่นก็คือต้องเล่น
เออ
ถ้าไม่เล่นก็คือไม่เอาทั้งสองอย่าง
ก็ต้องเล่นเนี่ยบังคับให้เล่น
ก็บังคับให้เล่นนะเนาะโอเคเราแม่กลับมากันทุกคน เอาครับ ตอนนี้แม่มาแล้วครับ
ชิวๆฮะ
นี่นอนชิวเลย นั่งรอกันอยู่เลยฮะ
สภาพไม่ได้
สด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 คือแบบสดสดเลยคลิปเนี้ย นี่ เมื่อกี้ให้ป้าดูแล้ว ป้ายังเลือก vivo เลย ให้ป้าลองเล่นป้าเรียก vivo เลยเดี๋ยวตอนนี้จุๆแม่ก่อน ให้แม่มาเล่นนะ ถอยรถรีบถอยรถรีบไปถอยรถเร็ว
ไม่ชอบ
นี่ แล้วก็มี
จังเลยเสียดายเสียดายให้วัวกิน
ต้นไม้
อิ่มแล้วมันทรมานไง
นะอันนี้น้าให้แม่ใช่ปะ น้าให้แม่ต้นไม้อะไรไม่รู้อันไหนผู้เชี่ยวชาญทางด้านใบด่าง
ถ้าใบกัญชาด่างก็จะแพงหน่อย อ๋อไม่ใช่เนาะ
มันมีด้วยเหรอ
แล้วคนด่างอ่ะ
ไอ้บ้าเลยด่าง
ตอนนี้ผมกำลังเพาะกระท่อมด่างอยู่นะครับก็ติดต่อซื้อได้กระท่อมถูกกฎหมายแล้วนะทุกคน
หลังอะ เออ
ซื้อได้กระท่อมด่าง
ใช่ สูบได้
มาเป็นต้น
รอมาประมาณ2 ชั่วโมงก็ยังถอยรถไม่เสร็จ เอาอันนี้ของขวัญวันเกิดแม่หรือของป้านี่
อะไรแม่แม่ง่วงนอน
อะไรคลิปยังไม่จบเลย
ยังอ่ะ
จะตอนแรกก็จะถ่ายที่ร้านอาหารแหละแต่ร้านอาหารไฟมันมืดก็เลยมาถ่ายที่บ้าน
แม่ไปตรงที่ไฟสว่าง
ยืนตรงนี้แหละตรงนี้แหละตรงนี้แหละวิวไว้วิวไว้
อะไรอ่ะ
วันนี้มีเกมให้เล่นด้วยมีเกม
ถ่าย TikTok เหรอ
เออ
ไม่มีเกม
ก็วันนี้วันเกิดไงวันนี้วันเกิดยังไม่ได้ให้อะไรแม่เลย
ใช่
แม่หันหลังมาว่า
เฮ้ยไม่มีเกมให้เล่นมีของให้มีของให้มีของให้
แม่หันหลัง
หันไปนู่นไอ้บ้าจับแม่ไว้
อะไรวะ
จับแม่ดิจะยืนเกาะอกทำไมอ่ะ
ทำไมกลัวแม่ลอยเหรอ
ของขวัญไงก็มันเกิดก็ต้องมีของขวัญใช่ปะก็นี่ไงห
หันเลยไหมั
นได้เลยหันได้เลย
หันเลยหันเลย
หันได้เลย
จะได้
หันได้อันนี้คือของไหนให้ทายก่อน
อะไรอ่ะ
ทายว่าคืออะไรเนาะ
น่าจะเป็น อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกอ่ะ น่าจะเป็น
ว่าคืออะไร
หมอน
กระเป๋ามั้ง
เฮ้ย เฮ้ย
ขอบคุณจ้าขอให้มีงานเยอะๆขอให้มีงานเข้ามามีคนจ้างงานเยอะๆอะไรขอให้เฮงๆรวยๆนะจ้าลูกได
ขอภาษายองได้ไหม
จ้า
มาดูมาดูมาดูมันมีแค่นี้แหละปีนี้ไม่มีอะไรหรอกคือให้แต่เห็นไดซื้อให้แล้วก็เราก็ไม่ซื้อแล้วไง
โอ้
เดี๋ยวซ้ำ
พอดีกระเป๋าลูกเก่าขาดแล้ว
ดูลูกนี้ก่อนดูลูกนี้
แล้วเปิดไม่ได้ใช่ไหม
เจอตรงนี้เลยมาจับของให้แม่หน่อย
โอ้
โอ้โห
โห
โอ้โห เออไม่บอกเขาไม่ได้จ่ายก็ให้เห็นเอาแล้วกันเออ
อ่ะ
อันนี้คือซื้อเองล้วนๆ
เอาไว้ใส่จ่ายตลาด
สวยมาก คุณจ้า
เอาไว้ใส่ผัก
โอ้สีนี้สวยด้วยนะ
ชอบไหมชอบไหม
ชอบลูกนั้นขาดแล้วนู่นน่ะพอดีเลย
เนี่ยชอบไหม
เอาไว้เปลี่ยน
ลูกสะใภ้อุตส่าห์ซื้อให้เย้
ชอบ
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
เฮ้ยทำไมไม่บอกว่าถ่ายคลิปอ่ะปากไม่แดงเลย
ไม่เป็นไรยังไม่หมด
เอา
อันนี้เก็บก่อนเก็บก่อน
มีอันนี้มีเกมให้เล่น มีเกมให้เล่น
เฮ้ยเอาให้ได้หันแล้วเหรอ
เอาดิ
<laughs> มาดิ
หันได้ยังหัน
กติกาเลือกได้อย่างเดียวแล้วในกล่องก็คือจะมีของจริงๆด้วย
ใช่และชิ้น
มีของจริงแต่เลือก
คืออันนี้คือจริงๆเลยถ้าเลือกอันนี้แล้วอีกอันนึงอด
จริงๆใช่ ใช่
ไม่มีทางได้สองอัน
ได้แค่อันเดียว
ไม่มีโลกสวยเหมือนช่องอื่นไม่มีแล้วไปเลือกอีกอันนึงคืออีกอันนึงไม่ได้
ใช่ ถ้า เป็นของเหมือนกันด้วยแต่คนละรุ่น
เหรอ
อืม
เดี๋ยว
อ่ะ
แม่เอาเท่าอายุแม่นะ
อะไรเท่าชีวิตแม่คืออะไร
หนึ่ง
ไม่เดี๋ยวให้เลือกเลย
ไม่เดี๋ยวให้เลือกเลยให้เห็น
ให้ดูให้ดู
ให้ดูเลย
มันจะนับไง
ให้ดูให้ดู
ให้ดูเลย
ไม่ต้องให้ดูเลย
ด้วย
ไม่
ให้
ให้
ต้องเดา
เห็นเลย
ดูด้วย
อ่ะ
ว่าจะเอาไหน
หนึ่งสองสาม
เออ
iPhone vs Vivo
iPhone12
อันนี้ Vivo ตัวใหม่ล่าสุดโทรศัพท์
อืม
ซื้อมาให้เลือก
เอาไหน
ห้ามจับ
อ่ะ
เฮ้ย
ไออ่ะโชว์
ห้ามจับวันไหนคือเอาวันนั้น
กล้องโชว์กล้องโชว์กล้อง
จะเอาไหนคือเอานั้น
อันไหนใครรู้สวนเอานั้นแหละ
อ่ะ iPhone กับ Vivo
อืม
ข้างในมีของ
ข้างในมีของมีโทรศัพท์จริงๆ
อืม
แน่นอน
แล้ว vivo คือแม่
ไม่เอาไหน
ใช้เป็นอยู่แล้วสบาย
เออใช่แม่เอาอันไหนปุ๊บอีกอันหนึ่งเอาไปขายจบ
อืม
อืม
ถ้าอันนี้ไม่มีใครเอามันก็น่าจะเสร็จปะวะ
เอาได้แค่อันเดียว เออ iPhone กับ Vivo
เฮ้ยอย่าจับอย่าโดน
iPhone กับ Vivo เอาก็รู้อยู่แล้วว่าก็คือแม่จะชอบแบบไหนอะนะก็คือ
รุ่นท็อป
อืม
คิดทายไปแล้วอะ
ใช่
จับอันไหนอันนั้น
จะเอาไหนเอานั้น เอานั้น
อันนี้
เฮ้ย โอ้
เอาเปิด
เปิดโทรศัพท์เปิดกัน
เปิดก็บอกแล้วว่ามีโทรศัพท์จริงๆไม่
เปิด
ก็ได้โทรศัพท์ไง
ได้หลอก
โทรศัพท์
ไม่เอาอันนี้
อันนู้นก็ iPhone 12
ใช่
อืม
เก็บละไม่ให้ละ
เอาจริงๆ iPhone จริงๆเอ้ยโทรศัพท์จริง
ท็อปด้วยนะสวยด้วย
สวย
ๆเอา
สวยอันนี้สีสวย
ดูข้างหลังดูข้างหลัง
ดูข้างหลังดูสี
กล้อง12ล้านเลยอ่ะ
ดูสี
ดูสีด้วยความดู
อืม
โห
ว้า แต่ iPhone ก็ต้องแพงกว่าอยู่แล้วใช่ปะล่ะ
เอา
พี่บัสนี้
แต่ไม่ได้ไง
แต่แม่ชอบอันนี้ใช่ปะล่ะถ้าสมมติ iPhone นะสมมติรู้ว่า
ไอ้แม่เอาอันนี้ เอาอันนี้
iPhone แพงกว่ากับอันนี้แม่เอาอะไร
ก็ไม่ใช้โฟนไม่เป็น
เออเห็นไหม
เออแม่ก็ใช้อันนี้
แม่ก็ใช้นี้ก็รู้กันอยู่แล้วอ่ะ
ไม่ใช้โฟนไม่เป็น
อืมแต่เมื่อกี้ป้าแทรกมาว่าป้าจะเอาอันนี้
เออป้าแจ้งมาป้าจะเอาอันนี้
โอ้
iPhone
ป้าใช้เป็นเลย
อ่ะ
ขนาดแม่ยังไม่เป็นเลย
ฮะ เอาไงให้แม่เปิดเหรอ
ให้แม่เปิดแต่แม่ไม่ได้
เออ
ให้แม่เปิดอ่ะให้แม่
อะไรอ่ะให้เปิดก็ต้องได้สองอย่าง
ไม่ได้
ไม่ อย่างไหนอย่างเดียวอย่างเดียวเออ
จิ้มเลยจิ้มเลยคืออันเนี้ยแม่จำไว้ว่าคือของโบบานแล้ว
ใช่อันนี้คือ
อืม
เข้าใจปะ
ของวาแล้ว
แต่ให้ดูเฉย
คือพูดไว้ต้องคิดว่าแม่เลือกอันไหนคืออันนั้น
ใช่แล้ว
ถ้าแม่เลือก iPhone แม่ก็คือได้ iPhone ไปใช้
ใช่
เอา
ให้เปิดข้างในอาจจะสวย
เออให้ดูสีเฉย
กว่า
เอาอีก ว้า
โอ้
โอ๊ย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 เอาหยิบเดียวมาหยิบ เดียวมา
เยอะก็รู้อยู่แล้วอะไร แม่ต้องเลือกอันนั้นอ่ะ
มันแกล้ง มันแกล้งแม่
ไม่แกล้งก็ไม่เลือกอันนั้นอ่ะ
ก็มันบอกแล้วก็แม่บอกแล้ว
ก็เลือกได้อันเดียวไง
ก็แม่
ตอนนี้ก็นี่คือเลือกไปแล้วไง
เลือกแล้วอันนี้ก็คืออดอันนี้ก็คืออดนะเปิดดูไม่ได้คือกติกาคือกติกา
เฮ้ยอยากได้อันนี้
กติกากติกา
ไง โอ้
โอ้ยแม่อยากได้อันนี้
โหไม่ได้
ไม่ได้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 
โอ้ยได้สองอันเลยวิวดู
ไม่ไม่ได้
สุดโคตรหนา
อ่ะได้อันนั้นแต่อันนี้ถือถ่ายรูปแล้วกัน ถือถ่ายรูป
อุ้ย
เออถือได้รูปมา
อุ้ยอุ้ย
บอกไง
อุ้ย โอ๊ย มันรู้แม่ไม่ชอบแอป
เท่าไหร่เท่าไหร่ให้ทายเท่าไหร่เนี่ย
มันใช้ไอโฟนไม่เป็นแล้วมันเอากล่องมาให้แม่
เอา ก็รู้แล้วแม่ก็เลือกนั้นเลย
ก็มันเป็นกล่อง กล่อง
กล่องไอ้ไหนง่ายๆกล่องไอ้ไหน
ไอโฟนไหน
โอ้โหพวกนี้รวมหัวแม่ว่าน่าจะเป็นแสน
เท่าไหร่เท่าไหร่
โอ๊ยทำไมเอากล่องนี้แม่ไปซื้อเองก็ได้นะ
ก็เลือกแล้วเลือกเลย
เอาอันนี้เท่าไหร่เนี่ยนับยัง
แม่ว่า
อ่ะพูดเลย
ประมาณเลยทีเดียว
เลขกลม
เดี๋ยวบอกเดี๋ยวเฉลย
เรียกกลมๆ
แม่ว่าน่าจะประมาณเป็นประมาณ100,000อะ
เฮ้ยโอ้โหผู้เชี่ยวชาญทางด้านการจับเงิน
ๆได้งานจับเงิน
ขอคืนครับ
แต่ไม่ใช่ของแม่ไง
ขอคืนครับ
เพราะแม่ไม่ได้เลือก
โอ้จับแน่นเลย
อะไรอ่ะ
ขอ
ทำไมมันใหญ่อ่ะ
ขอคืน
โอ๊ย
ขอคืน
โอ๊ยโอ๊ยมันหลอกแม่ โอ๊ย
เอา
อะไรอ่ะ
แม่ได้โทรศัพท์แม่ไม่ดีใจเหรอ
แม่อยากได้ตังค์ แม่ไปซื้อได้ตั้ง3 เครื่อง 4 เครื่องน่ะ
ไม่ได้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 
อะไรวะ
คือโบ๊ทคิดไว้อยู่แล้วว่าเอ้ยโทรศัพท์อะต่อให้มันมีจริงๆ2เครื่องอะไงแม่ก็ต้องเลือกเครื่องนู้นโบ๊ทก็เลยเอากล่องเนี้ยมาใส่เงินแสนมาแกล้งแม่
ใช่
โอ๊ย
แต่ว่าแม่ไม่ได้นี้ก็ถือว่าแม่ทำบุญเนาะเอาเงินเนี้ยไปต่อยอดคลิปบุบัสต่อ
ต่อยอดที่วัด
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
เอาโทรศัพท์มาคุยเรื่องโทรศัพท์ดีกว่า
แม่ไม่ค่อยรู้ ว่าไม่เห็นแล้วไม่เครียดเลย
เอาก็ตามเกมอะเนาะ
ไปหมด
ก็แล้วมันเป็นระบบไอ้ Android อยู่แล้วมันเหมือนเครื่องเก่าแม่อยู่แล้ว ดูเอาดูกล้องคือชัดกว่าเครื่องเก่าอยู่แล้วอะแม่เอาไปเล่นถ่าย TikTok สบาย
เดี๋ยวต้องอัพ TikTok อีกพรุ่งนี้
กล้องชัดเลยกล้องชัดเลย
พรุ่งนี้ต้องเล่น TikTok แล้ว1คลิป
เฮ้ย เดี๋ยวย้ายข้อมูลแม่ก็เอาไปย้ายที่ร้านโทรศัพท์เหมือนเดิม
ไปย้ายที่ร้านเหมือนเดิมอะตอนที่พาย้ายไปแล้วย้ายเครื่องนู้นอะ
แล้วกระเป๋าลูกแม่ต้องเอาเก็บไปแล้วไม่ต้องใช้ลูกนี้แล้ว เพราะลูกนั้นมันขาดแล้ว
โอเค ดูนี่คือเครื่องเก่า
เพิ่งไปเปลี่ยน
ดูสภาพดูสภาพ
หล่นต้องหลายรอบแล้วเพิ่งไปเปลี่ยนฟิล์มมานั้นเอง
ดูสภาพ
อืม
มาวันนั้นมาเพิ่งเปลี่ยนฟิล์มมาเท่าไหร่
ดูข้างหน้า กี่ปีแล้วเนี่ย
อุ้ยต้องหลายปีแล้วนะแต่แม่ทำหล่นไปหลายรอบแล้ว
รีวิวกระเป๋าใหม่กระเป๋าเก่าบ้าง
เนี่ยดูมันขาดแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยดูดิ
เอ้าลูกนี้คือลูกไหนที่โบซื้อให้เนี่ย
ลูก
ล่าสุดเลยเหรอ
ใช่มันเย็นขนาดนี้นะ
ก็แม่ใช้บ่อย
ใช้แบบจริงจังนะ
เออเย็นละ
แม่ใช้บ่อย
เยินจริงๆนะ
อ่ะเดี๋ยวต่อไปมาเย็นใบนี้ต่อแล้วกัน
เฮ้ยแต่มันเยินจริงนะ
<laughs>
ซื้อลูก 3-4 หมื่นให้ไม่ได้มันเย็นเกินใช้เถื่อนเกิน
เฮ้ยใช้เถื่อน กล้าพูดเนาะ
ใช้โหดเกิน
บัสเอามาแม่นี่
อะไร
ใบนี้กับ
เฮ้ย
ใบนี้กับใบนี้กับใบนี้เอาไหน
เอาใบนี้
โอเคใบนี้
เอา
เฮ้ย
ไม่นี่เหรอ
ไม่ใช่
ดวงจะไม่ได้อ่ะนะ
เออจริง
สองครั้งยังไงก็ไม่ได้อยู่ดีนั่นแหละ
ดวงจะไม่ได้อ่ะ
เล่นสด
อันนี้ได้ทั้งคู่
เส้นสดเลย เออก็ถึงใบนี้กับใบนี้เอาไหน ดวงจะไม่ได้อ่ะ
ก็คือไม่เอาเลยอ่ะ
นะ อะไรเดี๋ยวผมเก็บเองอันเนี้ยแบบว่าแบบเป็นแดนเซอร์แล้วก็
เออน้อยยัดขนาดนี้นะ ไม่รักตายเลย
คุ้มละตาย เก็บตังค์เก็บตังค์เก็บตังค์
เฮ้ยเข้าเป๋านี่
เป๋าอะไร
เป๋านี้เป๋านี้
เป๋านี้
ฝากแม่เก็บก่อนฝากแม่เก็บ
เป๋านี้เป๋านี้
ระวังหายนะนับดีๆนะลองคืนอ่ะ
เป๋านี้เป๋านี้เป๋านี้ใส่เป๋าใหม่ไว้
ฝากแม่เก็บ โชว์นี่ครับหยอดลงไปครับ ฝากเก็บฝากเก็บ ปึ๊บใส่ปึ๊บ
เห็นไหม
แม่วิ่งเข้าบ้านปั๊บ
เข้าห้องล็อกแล้วทีเนี้ย
โอ้โห
โอ้เขาบอกว่าได้กระเป๋าใหม่แล้วเอาเงินใส่กระเป๋าจะได้เฮงๆ
โอ้แม่มีโทรศัพท์ใหม่เล่นแล้วอ่ะน้อง
ได้ทั้งหมด3อย่างค่ะไม่มีการลีลา
ๆฮะอะไร
ได้ทั้งหมด3อย่าง
เกินไป
ได้ทั้งกระตัง
โอ้โห
100,000 กระเป๋าอีก1ใบ
โอ้โห โอ้โห
โทรศัพท์อีก1เครื่อง
โอ้โหคุ้มเลยวันเกิดปีนี้
คุ้มเลยปีนี้
คุ้มเลย นี่
เอ๊เดี๋ยวชวน
ไม่ให้ด้วย
เดี๋ยวแม่จะเอาไปทำอะไรดีนะ
โอ้โห จับไม่โดนเลย
ไม่ได้ ไม่ได้ จะทำอะไรดีนะ100,000เนี่ย
ขอไปเที่ยวได้ไหม
ไม่ได้ให้แม่แล้วให้แล้วให้เลย
แม่ก็รู้อยู่แล้วว่า iPhone แพงกว่าแต่แม่ก็ยังเลือกอันนี้
เล่นไม่เป็น
เห็นไหม ตามสัจธรรมโลกสัตว์โลกต้องเป็นไปตามกรรม
แต่พี่ว่ากล่อง iPhone
จริงถ้าเป็นวัยรุ่นเอา iPhone แล้วไปปิดคลิปดีกว่าสำหรับวันนี้ก็จบคลิปเรียบร้อย
โบ๊ทอะปิด
บาปิด
บัสปิด
อ้าวไม่ฝากแชร์ไลค์เปิดฝากแชร์เลย
อ๋อ อ๋อ เนื้อให้ปิด
เอาฝากเลย
อ่ะหนึ่งสองสาม
อะไรอ่ะ โอ้ โอ๊ยปิดคลิปหมดยาก
ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับผม
แม่ชอบแม่ชอบ
พรุ่งนี้ต้องเล่นกับแม่แล้ว
โคตรหนักเลย
ไปครับไปคลิป